สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะสาขา 103 วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้ทำการมาเปิดสถานที่เรียนนะคะที่เราจะเรียนกันในรุ่น 48 มีการทำความสะอาดแล้วก็ดูแลอุปกรณ์ต่างๆนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี้จะเป็นอาหารที่คุณหมอสุรพงษ์ท่านได้นำมานะคะก็จะเป็นขนมจีนนะคะแล้วก็มีน้ำดื่มพร้อมกับกาแฟนะคะที่มาดูแลทีมงานที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะคะ อันนี้อาจารย์พศินกำลัง ดูแลเรื่องเครื่องเสียงค่ะ
เป็นหัวเลยนะครับเป็นหัวเป็นก้อนเลยด้านหลัง ต้องตีใครได้ครับ จะรู้
อันนี้เราจะไปดูกันที่ บรรยากาศโซนด้านหน้านะคะก็จะมี คนที่มาร่วมทำความสะอาดนะคะที่มองเห็นด้วยสายตาตอนนี้ก็จะมีท่านอาจารย์ขจรศักดิ์นะคะพร้อมด้วยภรรยานะคะ ท่านกำลังดูเรื่องของป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะ วันนี้ ทางผู้ถ่ายทำนี่ก็รู้สึกจะไม่ค่อยสบายนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะแบบอาจจะดูเสียงอาจจะเหนื่อยๆหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น น้องแบงค์หรือเปล่านะคะน้องแบงค์กับอาจารย์อภิวัฒน์นะคะ กำลังดูเรื่องของป้ายใช่ไหมคะ อันนี้อันเก่าเหรอคะ อันเก่าหรืออันใหม่คะอันนี้
เขาเขียนผิด
อ๋อเหรอคะ
เขียนผิด
ค่ะ
ของเบอร์ผู้ช่วย 062หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่อาจารย์เอามาจากไหนคะป้ายนี้
เอกวิทย์พ่อมาให้
อ๋อ
อาจารย์
ค่ะ
มาก็เลยไม่รู้ว่าไหนเป็นของอำเภอ
เดี๋ยวค่อยมาแยกดูนะคะ เยอะเยอะอยู่นะคะป้ายของเรา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางอาจารย์ต้อม อาจารย์มดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นุกค่ะเป็นไรค่ะมาให้กำลังใจ ค่ะ ค่ะ ได้บุญด้วยกันค่ะ
นักศึกษารุ่นนี้เหรอแม่เนี่ย นักศึกษารุ่นนี้เลย
ค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะ บรรยากาศโดยรวมของเรานะคะ ที่จอดรถก็สะดวกสบายส่วนนั้นเป็นโรงครัวนะคะโรงครัวนี้
ภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณ ทอแส
สถานที่ของเรา
ง มีนายแนงรวมแรงรวมใจ
โอโถงนะคะสะดวกสบายเหมาะแก่การมา เรียนสัปปายะเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่ท่านคุณหมอก็กำลัง <laughs> กวาดพื้นอยู่
ยิ่งใหญ่
<laughs> เหนื่อยไหมคะ
รวมใจชาวเรา
<laughs> มาตั้งแต่เช้าเลยเนาะใช่ไหมคะ
ความรักแรก
มา <laughs> ตั้งแต่กี่โมงไม่รู้
ถึงประมาณ
อ๋อค่ะ
สาดแสง สว่างส่อง
ไล่ๆกัน
ภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตร กับได้พบมิตร ถูกจิต ถูกใจ ทุกคน กัลยาณมิตร